อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้พวกหนูจะไปทำคลิปวิสาหกิจชุมชนที่
ตลาดคนเดิน
ยี่งอ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ตลาดนัดคนเดินยี่งอกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ
ไปกันเลย
I got no time to lose. 내 길었던 하루 난 보고 싶어. 라따따딴 울린 심장. I got nothing to lose. 널 좋아한다고. 라따따따딴 울린 심장. But I don't want to stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘, say it back, oh say it ditto.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่ที่
ร้านมินิเค้กนะคะของกะ
อามิรัต <laughs> เป็นชื่อร้านมัสเบกค่ะ
เราจะถามถึงต้นทุนในการทำร้านเค้กในครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกก็ใช้งบมา ก็เกือบเกือบบอกตัวเลขใช่ไหม
ได้ได้
ก็เกือบเกือบ50,000อยู่นะคะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ก็จะมีทั้งเต็นท์แล้วก็พวกโต๊ะวัตถุดิบ
ต่อไปก็จะเป็นรายได้ต่อวันของกะ
รายได้ต่อวันก็ถ้ารวมกับ เอ้ยเอาขายก่อนนะ ถ้าขายเนี่ยก็คือต่อวันจะได้เกือบ4,000 4,000นะ มันก็อยู่ที่ตลาดด้วย ถ้าตลาดใหญ่ก็ได้เยอะกว่านั้นอีก ถ้าเป็นออเดอร์ก็ ดีได้
แล้วก็ขายที่ไหนบ้างคะ
ก็ในยี่งอนี่ก็คือจะขายในตลาดเฉพาะตลาดนัดคนเดินยี่งอนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่อื่นบ้างก็จะเป็นสายบุรี ต้นไทรก็
สายบุรีกับต้นไทรนี่ไปตั้งหรือว่าไปขายแบบเหมือน
ไปขายเองค่ะ ขาย
ต่อไปเราจะถามถึงระยะเวลาของการเปิดร้านหรือว่าการขายของร้านมินิเค้กของกะค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาในการขายก็3 ปี 3 ปีกว่าแล้วค่ะเริ่มจากปีเท่าไหร่นะ
ปีโควิด
โควิด
ก็ช่วงปีโควิดขายดีไหมคะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตลาดนัดช่วงโควิดนั้นก็คือบางพื้นที่ก็คือจะปิดบางพื้นที่ก็เปิด ก็
เราจะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook ชื่ออามีรัต AMEELAT วังแม่งอ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ
ก็ ขึ้นให้นะ แล้วก็ หรือไม่ก็โทรมาได้ที่ 0812973304 ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
I got no time to lose. 내 길었던 하루 난 보고 싶어. 라따따딴 울린 심장. I got nothing to lose. 널 좋아한다고. 라따따따딴 울린 심장. But I don't want to stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘 say it back, oh say it ditto. 아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't want to walk in this middle. 다 아는 건 아니어도 바라던 대로 말해줘 say it back, oh say it ditto. I want you so, want you so say it ditto. I got no time to lose. 내 길었던 하루 난 보고 싶어. 라따따딴 울린 심장.
มารีวิวเค้กกันค่ะ ลองหน่อยค่ะเราอยากติดตามกันเลย เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
ว้าว อร่อย อร่อยหรือหิวกันแน่คะ หิว ทั้งอร่อยทั้งหิวค่ะ
But I don't want to stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘 say it back, oh say it ditto. 아침은 너무